ครับก็สวัสดีผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาทดสอบใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ตัวแปลง ตัวนี้นะครับ เล่นเกมบนแท็บเล็ตของจีนนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อ Alldocube iPlay ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบกันดูว่ามันสามารถนะครับรองรับตัวแปลงรุ่นนี้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการที่จะเชื่อมต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดให้สมบูรณ์ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเสียบเมาส์กับคีย์บอร์ดเข้ากับตัวแท็บเล็ตแล้วเล่นได้เลยนะครับ มันจะต้องผ่านตัวแปลงตัวนี้ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเล่นได้นะครับผม คลิปนี้ก็จะขอทดสอบเอเล่นเกม Call of Duty ให้ดูแล้วกันนะครับถ้าเป็นเกมพวก Free Fire หรือว่า พับ จี เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอทดสอบในคลิปถัดไปแล้วกันนะฮะ ได้นะครับถ้าเกิดว่า ลูกศรมันเคลื่อนที่ช้านะครับ กดที่ปุ่ม ดี พี ไอ นะครับสักหนึ่งที นะครับ มันก็จะไวขึ้นแล้วนะครับ เลือกโหมด ผมจะขอเป็นโหมด Multiplayer นะครับ ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็นแมตช์ สุ่มสุ่มสุ่มแมตช์เอ้ยแมปหรือว่าพูดผิด กด เอฟ สอง นะครับ เช็คดูปุ่ม ก็จะเห็นว่าต้องกดอะไรบ้างนะ ยิงอ่า ไปได้ยังเนี่ย เล่นได้หรือยัง นี่ฮะโคตรแม่น เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนนะปาระเบิดกด สี่ ก็เรา กระโดดหลบได้นะ ของเขาไม่ได้ใช้แบบเรา กดอ่าอะไรเนี่ย สาม ส่งโดรนเอ้ยเช็คตำแหน่งกด กระบะส่งโดรน อยู่ด้านหลังเหรอ ได้ เดี๋ยวก่อน กำลังจะตายแล้ว เดี๋ยวก่อน สลับอาวุธสอง อันนี้เป็นลูกซองใช่ไหมเนี่ย มาไม่ได้ เฮ้ย ทำไม เปลี่ยนกระสุน เอ้ย เปลี่ยนปืนดีกว่า ส่งโดรน อันนี้ทดสอบให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ส่งโดรนกด X โอ้ กดสามเช็คตำแหน่ง กด R เดี๋ยวกระสุน กด R อีกที โอ้กูจะยิง กดสาม เช็คตำแหน่ง ครับก็ทดสอบ ให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็คือสรุปก็คือแท็บเล็ตตัวนี้เล่นได้สบายเลยนะฮะ เออ กดออก ครับก็ ถ้าจะซื้อก็ติดต่อมาได้นะครับ ทาง Facebook JOYPADBOY นะครับ หรือไม่ก็สั่งซื้อจาก Shopee ก็ได้นะครับ มีลิงก์สั่งซื้อจาก Shopee อยู่นะครับสำหรับ เมาส์กับคีย์บอร์ด แล้วก็ตัวแปลงตัวนี้นะครับ สามารถซื้อแยกได้นะครับผม สวัสดีครับ